สวยจังเลย โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ เรือกำลังวิ่งไปอย่างช้าๆนะคะ งามบ่งาม ว่าสิให้เบิ่งวิวก็บ่เห็นวิวดอกมันมืด มีแต่หมอกมีแต่เมฆมีแต่ควัน บรรยากาศอึมครึม อึมครึม ว่าสิเห็นวิวอั่นภูเขางามๆบ่เห็น เคยสงสัยบ่ว่าเป็นหยังน้ำ น้ำทะเลมันคือคนละสีเวลาเราไปเที่ยวทะเลเวลาเราเห็นอยู่ในรูป น้ำลึกลึก น้ำถ้ามันเป็นสีนี้มันสิเป็นอั่น เพิ่นบอกว่าน้ำลึกมันเหลียวบ่เห็นดิน แต่ว่าถ้าหม้องใดสีฟ้า สีเขียว อันนั้นมันน้ำตื้น น้ำตื้น เวลาแดดส่องลงมา เวลาแดดส่องลงมามันถูกดิน สะท้อนกลับ มันสิเป็นจั่งซั้น ข้อยสงสัยข้อยเลยถามพ่อใหญ่ เลยถามพ่อใหญ่ว่า อั่น เป็นหยังน้ำมันคือคนละสี เพราะว่าหม้องใดที่มันเป็นอั่น สีจั่งซี้ น้ำลึก หม้องใดที่เป็นสีเขียวเขียวฟ้าฟ้า มันน้ำตื้น บ่กล้าป้อนออกไกลไปไกลดอกย้านโทรศัพท์ตก สวยค่ะสวย อากาศดี อากาศดีหนาวหนาว